เอามาเจอคำกล่าวหนึ่งมาครับ แล้วมันติดอยู่ในหัวผมเลย เขาบอกว่าพระอาจารย์ลี ธมฺมธโรเนี่ย หลังจากที่ท่านแสวงหาการหลุดพ้นมาทั้งชีวิต ในที่สุดท่านก็เจอคำตอบอยู่ที่ปลายจมูกของท่านเอง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่าทำไมสิ่งธรรมดาที่สุดอย่างลมหายใจ ถึงกลายเป็นกุญแจสำคัญสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งได้
คือเราจะมาหาคำตอบกันจากแหล่งข้อมูลที่เป็นเหมือนคู่มือปฏิบัติของท่านโดยตรงเลยนะคะ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Keeping the Breath in Mind and Lessons in Samadhi ซึ่งรวบรวมคำสอนของท่านเอาไว้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อเหมือนการแกะรอยความคิดของท่านเลยค่ะ ว่าท่านเปลี่ยนการกระทำทางกายภาพธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นเครื่องมือปลดปล่อยจิตใจได้ยังไง
เอาล่ะครับ งั้นมาเริ่มแกะรอยกันเลย คือในคำนำของหนังสือเล่มนี้ ผู้แปลเขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ปรัชญานะ แต่เป็นทักษะเหมือนงานช่างไม้หรือการแล่นเรือ ซึ่งมันก็สะท้อนตัวตนของท่านในฐานะพระสายวัดป่าได้ดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พระอาจารย์ลี ธมฺมธโรท่านเป็นพระสายวัดป่าอย่างแท้จริง คำสอนของท่านเลยไม่ได้มาจากตำรา แต่มาจากประสบการณ์ตรงที่ท่านฝึกฝนมาตลอดชีวิต โดยเฉพาะความเชี่ยวชาญด้านเอ่ออานาปานสติ หรือก็คือการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือหลักในการปฏิบัติ ซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงใช้เลยค่ะ
โห พอพูดว่าเป็นทักษะนี่มัน เออมันจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่ต้องลงมือทำ แต่ก่อนจะไปถึงวิธีการ ผมสงสัยนิดนึงว่าทำไมการฝึกจิตถึงสำคัญขนาดนั้นครับ ท่านมีหลักการเบื้องหลังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ท่านอธิบายไว้ชัดเจนมากเลยค่ะ ท่านบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วจิตใจที่ไม่เคยฝึกเลย ก็เหมือนคนที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง มันจะล่องลอยไปตามอารมณ์ต่างๆ เดี๋ยวกังวล เดี๋ยวฟุ้งซ่าน หาความสงบไม่ได้ ท่านก็เลยเปรียบเทียบว่าการทำสมาธิก็คือการสร้างบ้านให้จิตใจ
การสร้างบ้านให้จิตใจ โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วท่านยังขยายความต่อไปอีกนะคะว่า บ้านหลังนี้มีหลายระดับความแข็งแรงด้วย อย่างสมาธิที่เกิดขึ้นแค่ชั่ววูบวาบวับ ท่านเรียกว่า ขณิกสมาธิ ก็เหมือนบ้านหลังคาแฝก พอจะกันแดดกันลมได้บ้าง แต่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
อ๋อครับ
พอสมาธิเริ่มตั้งมั่นขึ้นมาอีกหน่อย เป็นอุปจารสมาธิ อันนี้ก็เหมือนได้อัปเกรดเป็นบ้านหลังคากระเบื้องที่แข็งแรงขึ้น แต่เป้าหมายสูงสุดคืออัปปนาสมาธิ สมาธิที่แน่วแน่จริง ๆ อันนี้ล่ะค่ะคือบ้านที่สร้างจากอิฐแข็งแรงทนทาน
เข้าใจเลย แล้วถ้าเราไม่มีบ้านล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
ท่านเปรียบเทียบได้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ท่านว่าจิตที่ไม่มีสมาธิก็เหมือนคนรวยที่มีเพชรนิลจินดาเต็มตัว แต่ไม่มีบ้านที่ปลอดภัยให้เก็บของ ต้องร่อนเร่ไปเรื่อยๆ พร้อมของมีค่าเหล่านั้น สุดท้ายความร่ำรวยนั้นอาจจะล่อโจรเข้ามาทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตได้เลย ซึ่งมันก็เหมือนกันค่ะ คุณธรรมหรือปัญญาที่เรามี ถ้าจิตใจเราไม่สงบนิ่งพอ มันก็ไม่ต่างอะไรกับของมีค่าที่ไม่มีที่เก็บที่ปลอดภัย
โห เห็นภาพเลยครับ เหมือนกับว่าการสร้างบ้านให้จิตใจก่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ซึ่งในหนังสือนี้ท่านก็ให้พิมพ์เขียวในการสร้างบ้านไว้ถึงสองแบบด้วยกัน ทำไมถึงมีสองวิธีครับ หรือว่าอันหนึ่งเป็นบ้านหลังเล็ก อีกอันเป็นคฤหาสน์อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นการเปรียบเทียบที่ดีค่ะ อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ คือท่านพัฒนาวิธีการสอนขึ้นในช่วงเวลาที่ต่างกันของชีวิตการปฏิบัติของท่านนะคะ วิธีแรกจะมีความซับซ้อน มีโครงสร้างชัดเจนกว่า ส่วนวิธีที่สองท่านออกแบบมาสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลงมือสร้างบ้านของตัวเองได้ทันที โดยไม่ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ในหนังสือเองก็แนะนำเลยค่ะว่า ถ้าอยากเริ่มปฏิบัติให้ข้ามไปอ่านวิธีที่สองก่อนได้เลย
งั้นเรามาดูพิมพ์เขียวแบบที่เอ่อเข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่กันก่อนดีกว่าครับ วิธีที่สองนี้มีขั้นตอนหลักๆ อะไรบ้างครับ
มีอยู่ประมาณ เจ็ด ขั้นตอนค่ะ เริ่มจากข้อแรกเลยคือให้เราหายใจเข้าออกยาวๆ สัก สาม หรือ เจ็ด ครั้ง พร้อมกับภาวนาในใจว่าพุทตอนหายใจเข้า แล้วก็โทตอนหายใจออก ให้เสียงภาวนามันยาวไปพร้อมๆ กับลมหายใจเลย จากนั้นข้อ สอง ก็แค่รับรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้งให้ชัดเจน
ดูเรียบง่ายดีนะครับ แค่รับรู้ลมหายใจ
ใช่ค่ะ แต่ความน่าสนใจมันเริ่มที่ขั้นตอนที่ สาม ท่านบอกว่าให้เราสังเกตลมหายใจของตัวเอง ว่าตอนนี้มันสบายดีไหม มันสั้นหรือยาวไป แคบหรือกว้างไปหรือเปล่า แล้วให้เราปรับลมหายใจจนเรารู้สึกสบายที่สุด พอเจอจุดที่สบายแล้วก็ให้แผ่ความรู้สึกสบายนั้นไปทั่วร่างกาย
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก ปกติเวลาเราได้ยินเรื่องการทำสมาธิ ส่วนใหญ่จะบอกว่า แค่เฝ้าดูเฉยๆ อย่าไปตัดสิน อย่าไปเปลี่ยนแปลงมัน แต่คำสอนของท่านคือ ให้เราเข้าไปปรับหรือจูนลมหายใจของเราเองเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญในแนวทางปฏิบัติของพระอาจารย์ลีเลย ท่านมองว่าเราต้องสร้างสภาวะที่สบาย ให้เป็นรากฐานก่อน เหมือนช่างไม้ที่ต้องเตรียมไม้ให้เรียบก่อนจะเริ่มแกะสลัก ซึ่งก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ สี่ คือการเรียนรู้ที่จะปรับลมหายใจได้ สี่ รูปแบบ ทั้งเข้ายาวออกยาว เข้าสั้นออกสั้น เข้าสั้นออกยาว แล้วก็เข้ายาวออกสั้น เพื่อหาว่าแบบไหนที่เหมาะกับเราที่สุดในขณะนั้น
เหมือนเรามีเครื่องมือปรับจูนร่างกายตัวเองเลยนะครับ แล้วพอเราเจอความสบายนั้นแล้วทำยังไงต่อครับ
ขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ คือให้เราทำความคุ้นเคยกับฐานหรือจุดพักของลมหายใจในร่างกาย เช่น ที่ปลายจมูก กลางศีรษะ หรือกลางอก แล้วเลือกจุดที่เราสบายที่สุด แต่ท่านก็เตือนไว้นะคะว่า ถ้าใครปวดหัวบ่อยๆ ก็ไม่ควรไปเพ่งที่จุดสูงๆเหนือคอขึ้นไป จากนั้นขั้นตอนที่ หก คือให้แผ่ความรู้สึกตัวจากจุดนั้นไปทั่วร่างกาย และสุดท้ายขั้นตอนที่ เจ็ด คือรวมความรู้สึกของลมหายใจทั่วทั้งร่างกาย ให้เชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนลมหายใจมันไหลเวียนไปทั่วทุกส่วน ไม่ได้อยู่แค่ที่จมูกอีกต่อไป
ฟังดูแล้วเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ จากแค่การดูลมหายใจที่ปลายจมูก ไปสู่การรับรู้ทั่วทั้งร่างกาย แล้ววิธีที่หนึ่งที่ว่าซับซ้อนกว่าล่ะครับ มันต่างกันยังไงแล้วใครควรจะใช้วิธีนั้น
อ๋อ วิธีที่หนึ่งคือมันจะมีโครงสร้างที่เป็นระบบกว่าค่ะ เริ่มจากการนับลมหายใจเป็นคู่ๆก่อน แล้วค่อยๆย้ายความสนใจไปตามฐานต่างๆ ในร่างกายอย่างเป็นระบบ จากปลายจมูก ไปกลางหน้าผาก ไปกลางกระหม่อม แล้วก็กลางสมอง การเคลื่อนที่เป็นระบบแบบนี้ เหมาะสำหรับคนที่จิตเริ่มนิ่งแล้ว และพร้อมที่จะพัฒนาสมาธิให้มีกำลังมากขึ้น ซึ่งการฝึกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่มักจะนำไปสู่ประสบการณ์ที่เรียกว่า นิมิต ที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป
อ่า นิมิต หรือที่ในหนังสือเปรียบว่าเป็นเหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้านของเรา นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ ฟังดูแล้วก็น่าตื่นเต้นเป็นน่ากลัวนิดๆนะครับ
เป็นปฏิกิริยาที่ถูกต้องเลยค่ะ นิมิตหรือแขกพวกนี้ก็คือประสบการณ์พิเศษที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อจิตเริ่มสงบ อาจจะเป็นการเห็นภาพแสงสว่าง เห็นคน สัตว์ หรือแม้แต่เห็นตัวเอง ได้ยินเสียง ได้กลิ่นแปลกๆ หรือรู้สึกถึงสัมผัสทางกาย เช่น ร้อนเย็น หรือซ่าไปทั้งตัว ซึ่งพระอาจารย์ลีท่านก็มองว่ามันเป็นแค่แขกที่แวะมาเยี่ยมบ้านของเราเท่านั้นเองค่ะ
แล้วเราควรจะทำตัวยังไงกับแขกพวกนี้ดีครับ ถ้าจู่ๆเห็นแสงสว่างจ้าขึ้นมา สัญชาตญาณของคนเราก็ต้องอยากจะวิ่งตามไปดูสิครับ การจะทำเฉยๆนี่มันพูดง่าย แต่ทำยากน่าดูเลย ท่านมีคำแนะนำที่จับต้องได้ไหมครับว่า จะรับมือกับความตื่นตาตื่นใจหรือความกลัวพวกนี้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่คนมักจะหลงทางกัน ท่านย้ำเลยว่าให้ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง หลักการสำคัญคือเจ้าบ้านต้องมั่นคงก่อน ก่อนที่เราจะไปสนใจแขก เราต้องกลับมาตรวจสอบบ้านของเราก่อน คือจิตกับลมหายใจของเรายังอยู่ดีไหม สมาธิเรายังมั่นคงอยู่หรือเปล่า
เจ้าบ้านต้องมั่นคง หมายความว่าให้กลับมาที่ลมหายใจของเราก่อนเสมอ
ถูกต้องค่ะ ท่านสอนว่าไม่ว่าสิ่งที่เห็นจะดีหรือร้าย จริงหรือเท็จ อย่าเพิ่งดีใจหรือเสียใจไปกับมัน ให้รักษาใจเป็นกลางไว้ก่อน แล้วลองทดสอบดู ถ้าเราสามารถควบคุมแขกเหล่านี้ได้ เช่น สั่งให้ปรากฏ สั่งให้หายไป หรือเปลี่ยนขนาดได้ ก็ค่อยใช้มันเป็นเครื่องมือในการฝึกต่อไป แต่ถ้าควบคุมไม่ได้เลย ท่านบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราก็พอ
ท่านมีคำอุปมาเรื่องนี้ที่น่าสนใจมาก ที่ว่าเหมือนคนไปเรียนเมืองนอก กลับมาบ้านนา แล้วอย่าเพิ่งเอาเรื่องยากๆไปคุยกับคนที่บ้าน
ใช่ค่ะ เพราะอาจจะไม่มีใครเข้าใจและไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าสมาธิเรายังไม่แข็งแรงพอ การไปยุ่งกับนิมิตพวกนี้อาจทำให้เราฟุ้งซ่านแล้วก็เสียหลักได้ง่าย ๆ เรื่องนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องเล่าของพระภิกษุอายุ เจ็ดสิบ ที่มาบ่นกับท่าน ว่าภาวนาพุทโธพุทโธมาหลายสิบปี แต่ไม่เห็นได้ผลอะไรเลย ประเด็นของพระอาจารย์ลีก็คือ การปฏิบัติมันไม่ใช่แค่การท่องซ้ำๆเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่มันคือทักษะที่ต้องอาศัยความชำนาญ การประเมินและการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา เหมือนแม่ครัวที่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเติมเค็ม เมื่อไหร่ควรเติมหวาน ไม่ใช่ใส่สูตรเดิมไปซะทุกครั้ง
ทั้งหมดนี้พาเรามาถึงคำถามใหญ่ที่สุดแล้วครับ เราใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดูลมหายใจ ปรับลมหายใจ สร้างบ้านให้จิตใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องทางกายภาพมากๆ แต่ผมยังติดอยู่ว่า ไอ้สะพานที่จะเชื่อมจากเรื่องกายภาพล้วนๆนี้ ไปสู่แนวคิดที่ยิ่งใหญ่ในทางพุทธศาสนาอย่างเรื่องความทุกข์ หรือการหลุดพ้น มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
นั่นคือความสุดยอดในคำสอนของพระอาจารย์ลีเลยค่ะ ท่านสร้างสะพานนั้นขึ้นมาตรงหน้าเราเลย โดยการเชื่อมโยงการปฏิบัติที่เรียบง่ายนี้ เข้ากับอริยสัจสี่โดยตรงเลย ลองคิดตามนะคะ ท่านบอกว่าทุกข์คืออะไร ไม่ต้องไปมองหาที่ไหนไกลเลยค่ะ มันก็คือลมหายใจเข้าออกของเรานี่แหละ การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของมันในทุกๆขณะ นี่คือภาพย่อส่วนของความไม่เที่ยงแท้ทั้งปวง
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือท่านให้เราเห็นความจริงของชีวิตผ่านกระบวนการที่เล็กที่สุดในร่างกายเราเอง
ใช่เลยค่ะ และสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ล่ะ ก็คือการที่เราไม่รู้เท่าทัน ลมหายใจของตัวเอง ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม โดยไม่มีสติควบคุม ส่วนนิโรธหรือการดับทุกข์ ก็คือสภาวะที่เราเห็นลมหายใจอย่างชัดเจนในทุกแง่มุม จนสามารถปล่อยวางมันได้ และสุดท้ายมรรคหรือหนทางปฏิบัติ ก็คือการมีสติตั้งมั่น ระลึกรู้ลมหายใจอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ
โห พอมองแบบนี้แล้วอริยสัจสี่ที่เคยเป็นเหมือนปรัชญานามธรรม มันกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้และปฏิบัติได้จริงในทุกลมหายใจเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอพูดถึงเป้าหมายสูงสุดคือการปล่อยวาง หลายคนอาจจะเข้าใจผิด ท่านเลยให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งมาก โดยแยกความแตกต่างระหว่าง การปล่อยวางอย่างคนรวย กับการปล่อยวางอย่างคนจน
สองอย่างนี้ต่างกันยังไงครับ การปล่อยวางก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ต่างกันที่ปัญญาค่ะ การปล่อยวางอย่างคนจน คือการทิ้งทุกอย่างไป เพราะไม่เห็นคุณค่าของมัน หรือเพราะขี้เกียจที่จะทำความเข้าใจ เช่น เห็นว่าร่างกายนี้มีแต่ปัญหา ก็เลยไม่อยากดูแล ไม่อยากยุ่งเกี่ยว ปล่อยปละละเลยไป แต่การปล่อยวางอย่างคนรวย คือการปล่อยวางหลังจากที่ได้ทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้ว เห็นทั้งคุณค่าและข้อจำกัดของมันอย่างชัดเจนแล้วจึงปล่อยวาง เหมือนคนที่รู้จักคุณค่าของเงินเป็นอย่างดี ถึงจะบริจาคเงินไปจนหมดตัว แต่ความรู้ความสามารถในการหาเงินก็ยังอยู่กับเขา
เหมือนกับการล้างแผลที่เป็นหนองที่ท่านเปรียบเทียบไว้เลยใช่ไหมครับ เราไม่ได้รังเกียจแผลแล้วปล่อยทิ้งไว้ แต่เราต้องใช้ร่างกายและจิตใจหรือขันธ์ห้านี่แหละอย่างชาญฉลาด เพื่อรักษาแผลนั้นให้หาย
ถูกต้องที่สุดค่ะ เราไม่ได้ปฏิเสธมัน แต่เราใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อก้าวข้ามความทุกข์ไป นี่คือการปล่อยวางด้วยปัญญา ไม่ใช่ปล่อยวางด้วยความไม่รู้หรือไม่ใส่ใจ
วันนี้เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่เทคนิคการสร้างบ้านให้จิตใจ ไปจนถึงการรับมือแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แล้วก็ปรัชญาเบื้องหลังที่ลึกซึ้งมาก ก่อนจะจบการพูดคุยกัน มีแนวคิดสุดท้ายอะไรจากหนังสือเล่มนี้ที่อยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อไหมครับ
มีอุปมาหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าสรุปใจความทั้งหมดได้ดีมากค่ะ พระอาจารย์ลีเปรียบลมหายใจของเราเหมือนกับกระจกที่ใช้ส่องดูจิตใจ ท่านอธิบายว่าถ้าเราไปส่องกระจกนูนหรือกระจกเว้า ภาพที่เห็นมันก็จะบิดเบี้ยวไปจากความจริง แต่ถ้าเรามีกระจกที่เรียบและตรง มันก็จะสะท้อนภาพที่แท้จริงของเราออกมาให้เห็น
และการฝึกสมาธิก็คือการขัดเกลากระจกบานนี้ให้มันเรียบและนิ่งที่สุด
ใช่เลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เห็นสภาวะที่แท้จริงของจิตใจเรา ไม่ใช่ภาพที่บิดเบี้ยวไปเพราะอารมณ์หรือความคิดปรุงแต่งต่างๆ
ซึ่งก็นำเรากลับไปสู่ประโยคเปิดเรื่องของเราในวันนี้ ที่ว่าพระอาจารย์ลีได้ค้นพบการหลุดพ้นอยู่ตรงปลายจมูกของท่านเอง ผมเลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามดูนะครับว่าจะมีความจริงอันลึกซึ้งอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการทำงานที่เรียบง่าย และบางครั้งก็ถูกเรามองข้ามไปของร่างกายเราเอง หากเราเพียงแต่เรียนรู้วิธีที่จะหันกลับมามองดูมันอย่างถูกต้องและใส่ใจ